ไข่มังกรยักษ์นะครับน้ำหนัก3กิโลนะกินได้ 5-6 คนและใช้เวลาทำถึง3ชั่วโมงนะ
ร้านนี้คือทีเด็ดมากๆอยู่ที่ฉะเชิงเทรา
มาโอ้โห มันมาเป็นกะละมังเลยผมขออนุญาตผ่าเลย
ตอน อยากรู้มากว่าข้างในเป็นยังไงนะ
โหหนาแนว
บอกว่าข้างในมันจะมีไข่มีเส้นมีชีสใช่ไหมครับ
นี่เป็นอย่างนี้ นี่นะฮะเปิดมาจะเป็นเส้นข้างในอย่างนี้ครับข้างนอกเป็นหมูนะลองกินที่ตัวหมูก่อนเลยนะ
มัน
ที่เรามาที่นี่วันนี้นะเพราะเมนูนี้เลยฮะไข่มังกรยักษ์นะครับ777 บาทน้ำหนัก3กิโลนะกินได้ 5-6 คนและใช้เวลาทำถึง3ชั่วโมงนะแต่ว่านอกจากเมนูยักษ์อย่างเงี้ยเขายังมีเมนูทั่วไปด้วยนี่ฮะไข่มังกรโคตรเด้งกะละมังนะครับกะเพรากั้งไข่ปูกระเทียมนะที่นี่นะครับเตี๋ยวไข่แม่อีฟสาขา1 8 ริ้วนะครับ
ตอนนี้เขามีถึง4สาขาแล้วนะแต่ปิดไปแล้วสาขาหนึ่งก็เลยเหลือ3สาขาร้านนี้คือผมต้องบอกเลยว่าเป็นทีเด็ดมากๆอยู่ที่ฉะเชิงเทราคนอยู่กรุงเทพก็สามารถมากินได้ไม่ไกลนะฮะมาไหว้หลวงพ่อโสธรก็มากินได้สาขาหนึ่งจะตั้งอยู่ใกล้หลวงพ่อโสธรเลยนะฮะแล้วนอกจากเมนูก๋วยเตี๋ยวของเขาอ่ะเขายังมีอย่างอื่นอีกให้สั่งนะฮะอย่างเมนูจานยักษ์อย่างอื่นนี่โคตรข้าวผัดปูราคา400บาทเค้กข้าวผัดปูราคา550บาทเขาบอกว่าเขาเป็นสาขาแรกๆนะที่ใช้ไข่ยางมะตูมไข่ออนเซ็นปรุงในก๋วยเตี๋ยวเพราะก่อนหน้าเนี่ยมันไม่มีแต่ร้านเนี้ยเปิดมามากกว่า10 ปีแล้วนะฮะ
ส่วนเรื่องราคาเริ่มต้นนะบ้องมันไม่ได้แพงแบบนั้นนะราคาเริ่มต้นก็60 บาท70 บาทแต่ว่าถ้าเป็นเมนูขายดีของเขาก็จะเป็นไข่มังกรก็จะเริ่ม120 บาทก็จะเป็นหมูเด้งเงี้ยไข่ลาวา120 บาทโคตรเด้งกะละมังก็แค่100 บาทแค่นั้นคือถูกมาก
โคตรเด้งกะละมังนี่คือเขาเอาหมูเด้งอ่ะไปทำเป็นชามเลยชามเดียวนี่คือจุกๆแน่นอนฮะแถมเมนูอย่างอื่นพวกข้าวกะเพราข้าวกระเทียมอะไรก็มีอีกเยอะเลย
วันนี้เราไปลุยที่ไข่มังกรยักษ์กันก่อนเดี๋ยวว่าจะน่ากินขนาดไหนไปครับและนี่นะครับคือไข่มังกรยักษ์ของเขานะครับ โอ้โหลูกละ3กิโลนะฮะข้างในเป็นยังไงเดี๋ยวไปผ่าดูด้านในกันแต่ว่าลูกใหญ่มากเห็นตอนนี้ตกใจเขาใช้เวลานึ่งถึง2ชั่วโมงด้วยกันนะอันนี้คนนี้คือแม่อีฟนะครับเป็นเจ้าของร้านอันนี้คือเปิดเองมากี่ปีแล้วครับ
ค่ะ ปีนี้ปีที่10ค่ะ
เปิดมา10 ปีแล้วมีกี่สาขาแล้วครับ
ใช่ค่ะ มี3สาขาตอนแรกมี4แต่ยุบสาขา2ไปเพราะไม่มีที่จอด
ต้นกำเนิดมันมาจากอะไรฮะ
จริงๆมันเป็นก๋วยเตี๋ยวมันจะมีเส้นอยู่ข้างนอกทีนี้เราก็มองว่าถ้าเราเอาเส้นไปข้างในให้ลูกค้ามันมีความว้าวเราก็เลยลองห่อเอาหมูมาห่อใส่เครื่องใส่ชีสใส่อะไรข้างใน
มีชีสเนี่ยครับข้างใน
ข้างในมีชีส
อ๋อคือผ่ามาก็เป็นยืดๆเลยเคยมีคนกินหมดไหมครับอันนี้คนเดียว
ใช่ใช่ มีคุณพีทอีทแหละ
มีพี่พีดีแรกคนเดียวแต่ถ้าใครจะมากินเมนูนี้ก็ต้องสั่งล่วงหน้า
ต้องล่วงหน้า
โอเคได้ครับเดี๋ยวผมจะลองกินนะฮะ
ค่ะ
โป้งไปผมเห็นขนาดชามมาแล้วไม่รู้จะไหวหรือเปล่าเอาจริงอันนี้ผมไม่ได้อ้างนะเมื่อเช้ากินข้าวเหนียวหมูทอดแวะกินข้าวแกงแล้วนั่งรถมาตลอดทางท้องผมอืดไปหมดแล้วฮะ
คือผมรู้อยู่แล้วก็คุณเล่นกินทั้งวันกินไม่ยอมหยุดวันนี้ผมเลยมีวิธีรับมือแล้ว
คือ
นี่ผมเตรียมยาธาตุ4ตากิเลนมาฮะตัวเนี้ยช่วยในเรื่องของท้องอืดท้องเฟ้อใครมีปัญหานี่คือแก้ได้เลยมีส่วนผสมของขิงแบบเข้มข้นจากธรรมชาติด้วยซึ่งสรรพคุณของขิงอาจจะช่วยลดการอักเสบช่วยในการย่อยอาหารทำให้ทางเดินอาหารจากที่แบบการย่อยไม่ปกติกลับมากลายเป็นปกติอีกครั้งกินก่อนอาหารนี่ผมบอกเลยว่าช่วยได้เยอะมากๆต้องมีติดบ้านไปเลยนะตัวเนี้ย คุณลองเลย
มาฮะ
คือกินแล้วบางทีมันก็จะทำให้แบบเกิดการเลอหรืออะไรพวกนี้นะ ไม่ต้องตกใจมันเป็นการขับลมออกมา เป็นไง
อร่อย
ใช่ไหมผมขอด้วยช้อนนึงนะ
ผมขอด้วยช้อนหน่อยได้ไหม
สามารถกินได้ 1-2 ช้อนครับเติมได้เลย
เดี๋ยวมาดูกันเดี๋ยวว่ายาธาตุสี่ตากิเลนจะช่วยเราได้มากขนาดไหนสำหรับ challenge นี้
ครับผม
มา โอ้โห
โอ้โห
มันมาเป็นกะละมังเลย
ตอน
เขาหนองเขาด้านนี้
ไอ้ลูกมันใหญ่มากนะชามก็ใหญ่มาก
โอ้โห
ปกติเขากินกันกี่คนนะคุณอีฟ
ลูกค้าสั่ง5-6 คนก็ไม่หมดอะ
ไม่หมดเหรอ5 คนยังไม่หมดเลย
ไม่หมดนะฮะ
ยังไม่หมด
มันเยอะมากใช่ตอนแรกผมก็งงว่าเฮ้ยทำไมกินไม่หมด5 คน
มันหนักมากอะ
มันจะใหญ่ขนาดไหนกันเชียว
ผมบอกเลยผมตื่นเต้นมากคือตื่นเต้นอยากรู้ว่าข้างในเป็นยังไงอะ
มาพวกเริ่มจับเวลาลุยเลยไหม
ได้ฮะผมจับเวลาเลยนะเริ่ม
เขาใจมีดมาด้วยนะให้หั่นผมขอยัดผ่าเลยนะ
อยากรู้มากว่าข้างในเป็นยังไงนะ
โหหนาแนว
บอกว่าข้างในมันจะมีไข่มีเส้นมีชีสใช่ไหมครับ
นี่เป็นอย่างนี้ คือมีเส้นอยู่ข้างในไข่เดี๋ยวผมจะเปิดให้ดูนะนี่นะฮะเปิดมาจะเป็นเส้นข้างในอย่างนี้ครับข้างนอกเป็นหมูนะลองกินที่ตัวหมูกันเลยนะ
บางที ผมจะแหวกอะนะ
หมูอร่อยโอ้
ข้างในคืออลังมากเขาบอกว่าเขาทำแซ่บมากอะแล้วหมูคือหนามาก
น้ำซุปคือแบบหอมมะนาวสดแหละ
ไข่ข้างในของเขาเป็นไข่ยางมะตูมด้วย ข้างในเขาจะมีไข่มีชีสมีเส้นเนี่ยชีสอยู่กับเส้นอย่างนี้เลย
ที่บอกว่า5-6 คนกินจริงอ่ะผมว่าก็จริงอ่ะ
โหก็ดูลูกดิ
ดูดิ
โอ้ยตะเกียบหัก
แล้วฟังแค่หมูเด้งก็อิ่มแล้ว
คือหมูเด้งมันใหญ่มากอ่ะ 5 ถึง 6 คนนะไม่อิ่มก็แปลกแล้วอ่ะจานเนี้ย น้ำต้มยำเขาทำมาแบบแซ่บเลยผมเมื่อกี้เขาถามมาด้วยนะว่ากินเผ็ดไหม ให้ดูขนาด
พวกคุณคิดว่ากะเพราที่คุณสั่งมาจะกินต่อได้ไหมครับ
เขาไหวอยู่
ไม่ไหวนะ คือเนื้อหมูของเขามันหนาอย่างเงี้ยแบบไม่แข็งเลยนุ่มๆอ่ะ feeling ลูกชิ้นอ่ะ
10 นาทีผ่านไปแล้วนะคะ
ใครเห็นก็ท้อแล้วมั้ง
คือตอนแรกผมเห็นกลมๆแบบผมก็ไม่รู้ไงว่าหมูมันชิ้นหนาขนาดนี้
อืม
หมูคือชิ้นหนามาก ใกล้หมดแล้วแต่หมูก็เด้งจริง
ผมเพิ่งกินหมูหมดเนี่ย ผมเพิ่งพูดตาแล้ว ไม่น่า3 กิโล
ผ่านไป18 นาทีแล้วอ่ะ นี่ปั้นแม่งกินเร็วมากเลย
ผมได้เนี่ยเพื่อนผมกินยาธาตุสี่ตากิเลนมา
คือตัวนี้มันช่วยได้ทั้งแบบเรื่องกินอิ่มท้องอืดท้องเฟ้อมาเลยนะ
ใช่เพราะจริงๆบางทีมันยังไม่เต็มกระเพาะป้มเพียงแต่ว่ามันเป็นลมมันเป็นแบบเผ็ดแล้วทำให้ท้องอืดอะไรเงี้ย มันทำให้เรากินได้น้อยลงทางที่จริงๆกระเพาะเราขยายได้ใหญ่กว่านั้นเยอะ
คือนักกินเราจะแพ้แบบอาการท้องอืดนะแบบบางทีแบบยังกินได้อีกเยอะแต่ว่าเจอของเผ็ดแล้วท้องอืดขึ้นมาอะไรเงี้ยอย่างไอ้ต้มยำเนี่ยก็แซ่บเหลือเกินเราก็ต้องมีตัวช่วยนะฮะก็ยาธาตุสี่ตากิเลนนี่แหละ
โล่งเลย
ไม่เหมือนขนาดนั้นเลยเหรอ
เออ
พอกินปุ๊บอ่ะมันจะเลอเลยแต่มันดีนะการเลอมันคือการขับลมออกจากกระเพาะทำให้หายท้องอืดท้องเฟ้อนะ
ทรมานในการท้องอืดของเฟ้อ ต้องคนกินไปแค่นิดเดียวเองก็แนะนำครับยาธาตุสี่ตากิเลนก่อนอาหารหมดปัญหาแน่นอน
ยิ่งผมว่าควรจะมีติดบ้านเลยอ่ะคือมันกินได้คือมันทำจากสมุนไพรด้วย โอ้ มันเผ็ดอ่ะในเครื่องเขาจะมีถั่วมีหมูสับนะ แล้วก็มีผักกาดขาว
ผมชอบมากูเจอได้ผักกับเขายิ่งถ้าผมว่าถ้าต่างเป็นเส้นมาม่านะคือมันเหมือนแบบแม่ต้มมาม่าให้กินนะ
เผ็ดแบบน้ำมูกน้ำตาไหล แล้วผมจะได้ดูในจานนะจะเหลือประมาณแบบพวกน้ำซุปกับเศษผักนิดนึงอะไรพวกนี้นะฮะ โอ้ย สบายท้อง
สรุปก็ใช้เวลาประมาณ23 นาทีนะครับก่อนเริ่มกินเมนูใหม่
ครับผมทางของด้านปั้นนะฮะกะเพรากั้ง
ก้าง ว้าวมาก
ส่วนของผมเป็นไข่ปูทอดกระเทียมนะทางนี้มีไข่ดาวด้วย
คนละครึ่งนะบ้างนะ กะเพรากั้งนะ โอ้โห สดอร่อยดีมาก
ผมอยากให้กล้องเห็นช็อตนี้มากคือไข่ดาวเขาแบบเยิ้มๆอ่ะ อือหือ
กุ้งกั้งขอให้เป็นตัวๆมาอย่างนี้5 ตัวด้วยกันตัวไม่เล็กด้วย
ผมเอาสองตัวพอ
กั้งนี่คือดีมาก
จริงเหรอ
ใช่ แต่ปูลืม
ใช่ปะ มันแปลกๆอ่ะแต่ผมชอบกะเพรากั้ง
ใช่ปะ
กะเพรากั้งมันแซ่บอ่ะ แล้วคุณก็มาบ่นว่านั่นท้องของอืดเพราะคุณกินทั้งวันเนี้ยก่อนมาก็กินข้าวถ่ายเสร็จก็นั่งกินข้าวเขาต่อ
ช่วงนี้ผมหิว
<laughs> ใช่
เบียร์ธาตุสี่ตากิเลนเราเลยกินหมดแนะนำนะมีติดบ้านไว้ทุกบ้านนะครับไม่จำเป็นต้องเป็นนักกินจุก็ได้นะแค่คนที่แบบมีอาการกินอาหารแล้วกรดไหลย้อนกินอาหารแล้วท้องอืดอะไรเงี้ยกินก่อนอาหารช่วยได้เยอะมากจริงเชื่อว่าความสุขบางอย่างในชีวิตของคุณจะกลับมาเลยเพราะจริงๆกินอาหารแล้วปวดท้องมันไม่มีความสุข
จริง ใช่จริงๆ
มันเป็นความทุกข์
เพราะฉะนั้นแบบถ้าเราแก้อาการพวกนี้ได้คือดีมาก
ก็ประมาณนี้ก๋วยเตี๋ยวไข่แม่อีฟนะครับนอกจากเมนูอาหารชามยักษ์ที่เราไปกินกันแล้วที่เรียกว่าแปลกใหม่แล้วก็อร่อยมากครับรสชาติเขายังดีมากด้วยและอย่างนี้นะครับก๋วยเตี๋ยวอย่างอื่นเขาก็มีนะราคาเริ่มต้นแค่60 บาทแค่นั้นกะเพรากุ้งกะเพรากั้งตามสั่งทั่วไป
มีหมด
มีหมดใช่
ใช่ฮะ เราตอนนี้เขาเปิดมาถึง4 สาขาแล้วเปิดมานานกว่า10 ปีเขาเป็นแบบต้นตำรับแรกเริ่มของก๋วยเตี๋ยวไข่ก๋วยเตี๋ยวห่อไข่เลยเอ้ยก๋วยเตี๋ยวชามหมูเด้งอะไรพวกนี้เขาเป็นต้นตำรับเลยคือร้านนี้
ก๋วยเตี๋ยวชามหมูเด้งอะไรพวกเนี้ย อร่อยจริงๆอร่อยทุกเมนูเลยสำหรับใครที่สนใจยาธาตุสี่ตากิเลนนะครับหรือคนที่มีปัญหาเรื่องท้องอืดท้องเฟ้อควรมีติดบ้านไว้นะครับมีขายที่ร้านขายยาแล้วก็เซเว่นอีเลฟเว่นทุกสาขาครับและเห็นแบบนี้นะครับคือรสชาติกินง่ายมากมันจะมีความหวานหวานเค็มๆแล้วก็ไม่ขมด้วย
แซ่บ เหมาะกับสายกินจุมากๆนะครับตัวนี้ควรมีติดบ้านไว้นะครับ
เพื่อความสุขของการกินอาหารในทุกๆมื้อนะครับ
โอเคนะวันนี้ขอตัวลาไปก่อน
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ